พระพุทธศาสนา พระอาทิตย์และพระจันทร์ในที่นี้ไม่ใช่เพียงดวงดาวธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของจักรวาลสมดุล
ชมชมพี่
พระอาทิตย์แทนพลังแห่งชีวิตความสว่าง และการเริ่มต้น ขณะที่พระจันทร์แทนความสงบเยือกเย็นปัญญา และการรู้เท่าทันเวลา จึงเปรียบเสมือนแกนกลางแห่งจักรวาลที่รองรับโลกทิพย์ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไว้อย่างมั่นคง ฐานขบวนเทียนมีขนาดความกว้าง 2 เมตร 59 เซนติเมตร ความยาวรวมกับที่ยื่นออกมา 19 เมตร 29 เซนติเมตรสูงจากระดับพื้นถึงตัวลำต้น
ชมชม
5 เมตร 49 เซนติเมตร ไม่รวมส่วนยอด 89 เซนติเมตร แกะสลักเป็นภาพพุทธประวัติเทวโลกแห่งธรรมะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนหน้าของขบวนแกะสลักเป็นท้าวสักกเทวราชทรงประทับบนช้างเอราวัณ
อ้อมไปเลย
33 เศียร พาหนะศักดิ์สิทธิ์ประจำจอมเทพผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แสดงถึงการเริ่มต้นของขบวนด้วยรูปเทพธรรมะอันบริสุทธิ์เป็นสัญลักษณ์แห่งจอมเทพผู้คุ้มครองและป้องกันภัยบนโลก ซึ่ง ท้าวสักกเทวราชได้แก่ นางสุธรรมาเทวี นางสุนันทาเทวี นางสุชาดาเทวี นางสุปฏิฏฐตาเทวี ล้วนมีความงดงามเปล่งประกายในรูปเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ขนาบข้างด้วยพญานาค30 ถัดมาเป็นตอนพระมาลัยสนทนาธรรมกับพระสงฆ์พระมอรหันต์ผู้ทรงโปรดสัตว์ในโลก และ เดินทางกลับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยสักการะบูชาพระเทพ พระ
โอน
และพระสีทาธรรมพระยาและพระสีทาพระโพธิสัตว์ที่กำลังบำเพ็ญบารมีเทวดาและสิ่ง กล่าวเป็นขบวนการที่แสดง ในการ พัฒนา ธรรมจักร ที่ ใน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาทุกคนมาเที่ยวงานควันหลงงานแห่เทียนอุบลราชธานีนะคะ
เรื่องราวพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
สวยมาก
จากเสด็จ
ให้ดูใกล้
ซึ่งพระองค์เสด็จกลับสู่โลกมนุษย์โดยมีนางรัศมีเป็น
ใครที่ไม่ได้อยู่อุบลราชธานีตอนนี้ วันนี้มาอัปเดตต้นเทียนพรรษาให้ดูแบบชัดๆเลยค่ะ
ท้าวมหาพรหมพร้อมเหล่าเทพบุตรเทพธิดา
อันนี้ของธนาคารกรุงไทย
รอรับเสด็จอย่างอ้อม
คนเยอะมาก อันนี้วัดมหาวนาราม เดี๋ยวพาไปดูขบวนนู่น
เทียนจะอภิจักร โดยเริ่มต้นด้วย
ต้นเทียนเขาจะจอดให้ดูถึงวันไหนนะต้นเทียน
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะพรุ่งนี้วันที่ 13 กรกฎาคม เข้ามา ความสวยงาม ของต้นเทียนจังหวัดอุบลราชธานีได้แล้วก็มาช็อป ในงานได้ค่ะแนะนำใครที่ไม่ชอบอากาศร้อนมาตอนเย็นนะคะเพราะว่า ตอนกลางวันแดดร้อนมากแต่ตอนเย็นก็ยังร้อนอยู่ดีค่ะ
ตอนเย็นก็ร้อน
ร้อนอบอ้าวแต่ก็ยังพอทนได้อยู่ถ้ากลางวันนี้ไม่ไหว ในงานก็จะมีของใช้ของกินขายเยอะแยะเลยค่ะ
อันนี้คือรางวัลชนะเลิศนะคะ รางวัลชนะเลิศ
อันนี้คือรางวัลชนะเลิศใช่ไหม
ประเภทติดพิมพ์
ขาย อ๋อ
ติดพิมพ์จะเป็นประเภทแบบว่า อะไรนะ คือเอาพิมพ์แล้วก็มาแปะลายเอา
สวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่าง ป้าจะพาไปเอาลูกโป่งเอาลูกโป่งไหม เสียงดังเห็นไหมเด็กเยอะ
ของวัดศรีประดู่ ดูใกล้ๆไหมทุกคน
ที่ได้ที่หนึ่งนี้เป็นของวัดศรีประดูนะคะ
ที่ชุมนุมแห่งดอกโกสุมหรือเจ้าปทุม นั้นคือดอกบัวบานตระการการใบ มีดี อย่างไรทั่วแคว้นแดนไทย ไม่น้อยหน้าใคร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี เมืองแห่งดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล
วัด วัดอะไรคนแควน
รางวัลชมเชยเป็นของวัด ยืนไป ขอมุมนี้ แล้วก็มีการแสดง
เมื่อเดือน
หวานเหรอ
ไพศาล โอฬาร เมืองจันทร์แดนนคร เกษมสันต์ ประเพณีระบือโลก กานิรันดร์ ทั่วทั้งวันเข้าพรรษา การแห่
แต่ว่าการหลุดนะ โอ้สวยมาก อันนี้วัดสุปัตอ๋อวัดสุปัตที่เราไปเมื่อกี้นี้
รองชนะเลิศอันดับสองเป็นของวัดสุปัตนะคะ
สุปัตวนาราม อันนี้ก็จะเป็นตอนที่
ย่าง
พระสิทธัตถะประสูติเนาะ พระสุปัตวนาราม เผ็ดมาก
แกะ ขอโทษค่ะ แกะสลักใหญ่อยู่ด้านไหนคะ
ใหญ่เหรอคะ ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่า คือเขาจะมีอ้อมไปตรงนู้นด้วยแล้วค่ะ ก็จะมีเส้นตรงนู้นปั๊มเชลด้วยค่ะ ใช่ จะมีแบบยาวเลยค่ะตั้งแต่ตรงนู้น
ตรงนี้มันมีแต่ติดดิน
ใช่
ยังค่ะ อยากเห็นแกะสลักใหญ่ใช่
ใหญ่
ค่ะ แล้วก็ตรงไปเส้นนั้น อ๋อค่ะค่ะ
ว่าน่าจะอยู่ทางไปปั๊มเชลนะคะ ของกินก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ พามาชมบรรยากาศงานแห่เทียนอุบลราชธานี มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ของกินของขาย อันนี้รางวัลชมเชย ของอะไรไม่แน่ใจเทียนโบราณขนาดใหญ่ ของอำเภอสว่างวีระวงศ์
โอ้ยอะไรจะบ่ได้ แวม แวม
ชม ชม ไปทางนี้
ไปตรงไหนต่อ
อ้อมไปอีก ไปรอบตรงนู้นไป มานี่มานี่
เดินเข้าตรงกลางสระบัว
จะไปตรงบัวเหรอ
เออไปดูสระบัว
อ่ะมาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูสระบัว
เดี๋ยวจะพาไปดูงานแสงสีเสียงกันนะคะทุกคน ผัดไทย ดูของกินไปก่อนละกัน ของกินของขายเยอะมากมีอะไรอ่ะ
เดินไปด้วยกันค่ะอย่าเพิ่งออกจาก
รับติดฟิล์มกระจกอ๋อ
เนาะคือใครที่มางานเนี้ยก็จะได้แบบว่าได้ชิมได้ช็อปในราคาที่ถูกมาก
เปียกหมดแล้วตอนเนี้ย
วันนี้เดินจนหัวฟูแล้วค่ะ วันนี้โชคดี lucky นะคะ lucky เพราะว่าเลี้ยวผิด
เลี้ยวผิด
เลี้ยวผิดแต่ว่าได้ที่จอดรถ เพื่อนบอกให้ไปขวาแต่นี่เลี้ยวซ้าย แล้วก็ได้ที่จอดรถด้วย
ไปเลี้ยวขวาผ่านตลอด อะไรอ๋อเลโก้ อยากกินแมงทอดอ่ะ <laughs> มีรถด่วนด้วย โอ้มืด ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไป ในทุ่งศรีเมือง ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียง นะคะ ของงานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานี ใครรอชมแป๊บหนึ่งนะคะ เรากำลังเดินไปนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วอล์กอย่างเดียวค่ะวันนี้ คือบรรยากาศสองข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยอาหารของกินเสื้อผ้าของขายเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมาเที่ยวงานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีนะ คือแบบ ต้องทำใจนิดนึงในเรื่องของรถนะคะ รถเยอะจริงๆ หาที่จอดยากก็คือจะวนนิดนึงเนาะ แต่ก็พอมีอยู่สำหรับที่จอด แต่คุ้มค่าค่ะคุ้มค่า ถ้ามาชมงานแสดงจริงเนี่ย ในวันที่เขาแห่ ในวันที่เขาแห่เนี่ยคือแบบโหคุ้มค่ามาก เพราะยิ่งใหญ่อลังการทุกๆปี ไปแล้วมาแล้ว โอ้ยร้อน ชมกำลัง <laughs> เห็นไหมคะตรงนู้นตรงนู้นน่ะเดี๋ยวจะพาไปตรงนู้นกัน ตรงลานดอกบัว ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีสัญลักษณ์ของอุบลราชธานีก็คือดอกบัวนะคะ แล้วก็เนี่ยเทียนพรรษานี่เป็นเทียนจำลองนะคะ ที่แบบว่าตั้งอยู่ตรงทุ่งศรีเมืองประจำเมืองอุบลราชธานี โอ้โฮตอนนี้คือแบบ เปียกหมด โหคนเยอะมากเลย
พาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเดินเล่นได้ค่ะชมบรรยากาศ ค่ะจังหวัด
อ๋องานไทย
วันนี้จะเป็นเทียนจำลองนะคะไม่ใช่เทียนจริงนะคะ เทียนจำลอง
ไปดูดอกบัวปะ เดี๋ยวพาไปดูดอกบัวใกล้ๆ เดี๋ยวพาไปดูดอกบัวใกล้ๆ สวย ก็คือตอนนี้ก็คือแบบนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกับดอกบัวนะคะ ไฟแสงสีต่างๆโหสวยจริง อ่ะร้อน สวยสวย ไปชมเทียนต้นใหญ่ปะ ต้นใหญ่มันจะไปทางนู้น
ทางไหน
ไปทางนู้น เราไปเมื่อกี้แล้วก็แยกไปทางนู้นน่ะ ปิดไลฟ์ก่อนไป